หากันพ้อทุกชาติ แต่กะคลาดสุยกันทุกภพ ได้แค่ฮัก ได้แค่คบ แต่กะจบด้วยการจากลา นั่นแหละพี่น้อง ปานนั้น FC เชียร์ให้เฮามาสัมภาษณ์เจ้กับบ่าวเสือ แนวนี้แหละเฮาจั่งบ่อยากมานะ มาแล้วกะคาดตะกันตลอด บ่ค่อยเห็นกัน ไผอยู่ตูบโตนั้นวะ บ่ส่ง พู้นเขาเจ้าลงท่งนาพู้น เฮาบ่ตามไปได๋ เขาเจ้าอยู่กับทีมงานเขาบ่ แต่ก็จบด้วยการจากลา เออ ในหน้าบ้านนะ คันแม่นมันใหญ่ส่ำนี้กะแบ้กะคือสิบ่กินปานใดดอกเนาะ ง่วงนอนเด้ ออนซอนแม่กูเด้ แม่
สบายดีพี่น้อง สิพาผัวไปเที่ยวประเทศนอก
จะแม่นเขียว จะแม่นคันคักเนาะ บ่ได้สัมภาษณ์สำดากหยังดอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวเกาหลี
มากะแล้วว่าเธอสิอยู่ พู้นเขาลงเถียงนาโตพู้น ไผอยู่ในหั่นวะ เฮ้ย สาคร มาพี้ เอ้า อีสาครอยู่ในหั่น ว่าอยู่ และทีมงานเจ้อัมราอยู่แล้วมันบ่ลงไปแล้วนี่ พู้น อยู่เถียงแต่พู้น มาแล้วยายบุญว่าอยู่พุ้นซั่น มึงอยู่กับไผ ฮะ มึงอยู่กับใคร ในสปาขอเลี้ยงลูกนะ กูเห็นนะมื้อนั้นนะ น้ำจนบกบ่เลยนี่ เออ มันจักแมตรบ่ แท็งน้ำนี่ฮะ จักแมตร บ่ เปลี่ยนไดใหม่บ่เดี๋ยวนี้นะ ฮะ
เออ เปลี่ยน
ปั๊มใหม่
นี่ตัวมันตายแล้วก็เปลี่ยน
คันเฮาเฮ็ดเฮาก็สิตั้ง มันสิไกลเติบเด้เนาะ
อันนี้มันหกปอก นี่ปอก สอง สี่ หก นี่ เขาคิดเป็นปอกแบบนี้ มันหนาเป็นคืบ
หก
เขาเทพื้นเทฐานมันแล้วก็ก่อเป็นหกปอก ก่อมื้อละปอก เทแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ย้ายขึ้นแล้วก็เท ตื่นเช้ามาก็ย้ายขึ้นแล้วก็เท เท เท
สูงโพด ค่อยๆ เอา ก็สิเอาแต่หาปอกดอก
อันนี้ใหญ่นะ ง่ายมาก มันเคยหลาย
คือใหญ่กระโดดแท้วะ
เอาน้อยกว่านี้ก็ได้ อันนี้ใหญ่ บักข้างในน่ะกว้างๆ นะ นี่น้ำมันไหลแฮง เทิมเทิมเทิมเบิดมื้อขนาดบ่ค่อยแดดเลย
บ่ คันแม่นของข่อยอัน คันไปเฮ็ดกัน มันก็สิเต็มอยู่ดอกเนาะ น้ำก็มันก็ไหลอยู่เบิดมื้อ มันก็สิพอใช้อยู่ดอก
ปล่อยลงบุญ วันปล่อยลงนามัน
มันก็สิพอใช้หั้นแหละ ตัวนั้นก็ได้ น้ำไหลบ่แฮงก็ได้ เขาเอาปลาลงบ่หั่นน่ะ
วันเลี้ยงปลา ปล่อยมัน
ปลาเข็ง
ปลาตะเพียน ปลาเข็ง ปลานิล
มันสูงโพด เป็นตาย้านมึง
สูงเพราะมันใหญ่เว้ย ถ้ามันน้อยมันก็สิสูง สูงเทเวล อันนี้มันใหญ่ มันก็เลย
บ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ดอก เบิ่งดู สองผัวเมียนะ ย้านเป็ด อีแม่สอนกับบักหล่างนั่น
เอา
น้ำมันบกบ่ โอ้ย ส่ำมันสิใหญ่ปลานะ
บ่ เลี้ยงแบบนี้มันใหญ่ไว มันกินขี้เถ้า กินหญ้า กินหยังไง มันมีป่าเขาเล่นนำเด้ แล้วมันก็แบบน้ำตื้น พวกน้ำเลิกๆ มันบ่ใหญ่ เลี้ยงแบบนี้มันใหญ่ มันได้ไปทั่วเบิดไฮ่นา ปลามันเลี้ยงปล่อยหลายอยู่เด้
เอาปลาเข็งนะมาปล่อยไว้ โอ้ย หมุน บ่เห็นบ่ เอาไปลงนะ มันปีนขึ้นเสยได้นี่นะ ปลาเข็งนะ ฮะ อะหยังดำๆ ข้าวคืองามแท้บ่ โกโกโก้ บักหุ่ง บ่ได้สัมภาษณ์สัมเพิดเจ๊ฉันดอกพี่น้อง กูนึกว่ามึงอยู่เถียงนากับเขา มาถามยายบุญ เขาลงเถียงนาผู้เบิดแล้ววะ
กูขึ้นมาจะเอาปลาก่อนแล้วกูว่ามาโหลดคลิปนี้
นั่งไปนั่งมาก็สิหลับ
เอาปลาขอให้ยายรวย
นั่งไปนั่งมาสิหลับ
ง่ายปลามัน มันทางก็มาปล่อยหว่างอาทิตย์หลังๆ นี่ เกลือก็หังก็ซื้ออาหารมามื้อก่อน ตะกี้ก็บ่ได้เกลือ มันใหญ่ไวเลี้ยงแบบนี้นะ มันบ่คือในหนอง ในหนองมันอาศัยแต่ปล่อยอันนี้แหละ มันน้ำเลิกมันบ่ใหญ่
อันนี้บ่มีปลาขอนบ่นี่ พี่น้องป้องปาย ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วน้ำแห้ง
แห้งเบิดแล้ว ถ้าปลาตายเบิดแล้ว
ปลาขอนเป็นตาเสียดาย ปลาขอนยังบ่ทันใหญ่เนาะ เสียดายปลาเด้
มันก็เอามาปล่อยของหนึ่งใหญ่อะไรเนี่ย นะ แค่นั้นสั่งลูกปลาทับปลาซิวนี่มานะ
โอ้ย ปลาตะเพียนมันใหญ่ไวในหนองข่อยหั่นน่ะ ยังไง มันมีปลาเข็งบ่แม่นบ่นี่
ปลาเข็งกับปลาเข็งปล่อย ปลาเข็งใหญ่อะเด้
เออ ปลาเข็งเลี้ยงนะ
ปลาเข็งพันธุ์ใหญ่ จะมันเอามาปล่อยจักโตจักถง มันสั่งมาปล่อย
เฮ็ดแนวใดบัดนี้ บัดเอาข้าวออก
เกี่ยวข้าวกะเกี่ยวอย่างน้ำ
แล้วปลาสิไปไว้ไสบัดนี้
เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็พากันงม
โอ้ย